ครับเจ้าหน้าที่เขามาเขียนไว้ศูนย์บวกสี่ร้อย สี่ร้อย ศูนย์บวกสี่ร้อยแปลว่าอะไรไม่รู้นะครับ นี่คือเจ้าที่เขามาสำรวจ ก็น่าจะมาจากหลายหน่วยงานแล้วล่ะ ก็สันนิษฐานว่า ทางราชการไม่ได้นิ่งนอนใจ ทีนี้เขาจะแก้ไขกันยังไงทำยังไงให้มั่นคงดีกว่าเดิมก็น่าจะเป็นไปได้มากขึ้นครับ เพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาแล้วอย่างเนี้ย น้ำเขื่อนแตก เขื่อนนี้กั้น กั้นไม่ให้น้ำท่วมบ้านเรือนครับ มูลค่าไม่ใช่น้อยนะครับ ทีนี้ข้อจุดเขาเรียกว่าจุดอ่อนของเขาอะ ตรงไหนบ้างเขาต้องแก้ไขให้ให้มั่นคงครับ ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะปีนี้เพราะว่าฝนมันเริ่มตกเดือนพฤศจิกาแล้วอะ น้ำน่าจะท่วมอีก